เอา sound engineer แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
ขออภัยเนาะปกติแล้วจะเป็นท่านเจ้าอาวาสปีนี้ท่านเจ้าอาวาสติดภารกิจนะคะแต่ก็ฝากนะคะฝากน้องๆมานะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะอุ่นเครื่องก่อน แป๊บหนึ่ง
อ้าว sound engineer เราสองคนพ่อลูก เอาเลยเชิญขอเสียงตบมือให้น้องๆหน่อยครับ
คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนใดอาจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเร็ดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเรื่องราว ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปถึงสวรรค์ โนราตรีดีหน้าเวทีและถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเรื่องราว ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปถึงสวรรค์ เต้นให้ฮาโนราตรีนี้หน้าเวทีและถึงไหนถึงกัน ใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉัน คนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงา ฉันชอบคุยชอบเมาให้เอาใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา แต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ พาอ้ายขึ้นสวรรค์
จบแล้วค่ะขอเสียงตบมือดังๆเลยครับ
อ้าว อ้าวอันนี้การแสดงจากโรงเรียนอนุบาลสุโขทัยไหนลูกหนึ่งผู้ชายหลั่นล้า นะอ่าเดี๋ยวเราจะมอบของรางวัลเนาะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางคณะครูนะคะโรงเรียนอนุบาลสุโขทัยแล้วก็ขอเชิญตรงนี้นะคะสูงอายุที่สุดคงจะเป็นป้าแจ๋ว
อืม ครับ
ป้าแจ๋วมอบรางวัลให้น้องก่อนมาเลยสามคน
ครับผมมอบของ นักแสดงนะครับสามคน นะครับ
นะคะเมื่อเช้าไปไหมลูกไปไปเที่ยวงานวันเด็กมาป่ะ ไปไหนมา ได้อะไรเปล่าได้รางวัลหรือเปล่าอ่าหรือไปเต้นชุดนี้ อ๋อไปเต้นชุดนี้อ่าเดี๋ยวรับรางวัลจากป้าแจ๋วก่อนเลยอ่าลูกอ่าทีละคนนะคะ
ครับผม อ่า เอาทีละคนครับอ้าวคนเล็กรับก่อน
อ่านี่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  อ่า รับรางวัลค่ะ
อ้าวเอาอันนี้เลยลูกเก็บอันนี้ใส่ไว้โอเค
อ่าแล้วอันนี้อ่าจ้ะมีซองนะลูกระวัง
ครับ อ่า ครับ อีกหนึ่งคน ครับขอบพระคุณมากครับอ้าวขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณโรงเรียนอนุบาลสุโขทัยนะครับ ขอบคุณครับ